ของกองกำลังผาเมืองค่ะได้สกัดกั้นกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าได้ค่ะจำนวน สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เม็ดในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หมวดทหารม้าที่ สามสิบสาม กองร้อยทหารม้าที่ สาม หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นชั่วคราวเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณบ้านปางม้าตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตรวจพบรถยนต์กระบะสีดำค่ะทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่ขับช้าและมีท่าทีน่าสงสัยจึงได้เรียกให้หยุดรถเพื่อขอทำการตรวจค้นจากการตรวจสอบค่ะภายในรถยนต์คันดังกล่าวตรวจพบกระสอบสีขาวจำนวนสองกระสอบซุกซ่อนอยู่ในกระโปรงรถภายในค่ะบรรจุยาบ้ารวม สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เม็ดค่ะ
ทางด้านพันเอกเดชาธรสายหยุดรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางมาตรวจสอบการจับกุมผู้ต้องหาและตรวจยึดยาเสพติดจำนวนดังกล่าวและได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ